สวัสดีครับสวนศุภโชคบอนสีครับ
วันนี้เจอกันกับน้องเฉียบนะคะที่สวนศุภโชคบอนสี
ครับ ศุภโชคบอนสี
พิกัดอยู่ที่บ้านโพมีตำบลนาสีนวลอำเภอกันทรวิชัย
ครับ
จังหวัดมหาสารคาม
ข้ามครับ
วันนี้พาชมอะไรคะ
พาชมลูกไม้ครับวันนี้จะเน้นพาชมลูกไม้แล้วก็
ค่ะ
ไม้แม่พันธุ์ครับ
มาที่ตู้แรกกันค่ะ
ครับ แรกก็เป็นลูกไม้ นี่ลูกไม้ใบกลม
ลูกไม้ ตัวนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ
ลูกไม้ของสวน
ของทางสวน
ของทางสวนครับ
ผสมเองเป็นใบกลมนะคะ
ครับ ใบกลมครับ หน้าคล้ายพญามนนะพี่นะ
ใช่ สวยจังเลย
พญามนอันนี้ว่าจะไปงาน
ค่ะ
แล้วก็ต้นนี้ลูกไม้ไว้ชมพู
ลูกไม้ชมพ
สายหูวาน
มีลูกแล้วใช่ไหมคะนั่น <laughs> ลูกไม้นี่เป็นอะไรที่แตกหน่อแตกกอดี
มีลูกแล้วครับลูกเต็มกอเลย ครับ แต่กอไวแล้วก็มีดอกเร็วครับ
ดีนะคะ ค่ะ
ต้นนี้ถ้าใครอยากได้ผมก็ปล่อยนะครับต้นนี้อยู่ที่250 บาท ต้นใหญ่ๆเลย
250 ได้ไปจุกๆเลยค่ะ
ครับเนี่ยครับหน้าชมพูชมพูเนี่ย250 บาทหมดเลย
ชมพูหวานมาก
อย่างนี้ก็จะเขาจะชมพูเปิดอันนี้ก็มีลูก
สายเปิด
ครับใส่เปิด
ได้ลูกไปด้วยนะคะ
นี่ครับลูกครับ นี่ก็250 บาทครับ
250 นะคะ
ครับอันนี้เป็นสีเทพลักษ์นะครับ
สีเทพารักษ์ค่ะ
ครับสีเทพลักษ์ตัวนี้แบ่งไปตั้งแม่แบ่งให้ไปตั้งแม่ต้นหนึ่งครับ250รวมส่งครับตัวนี้
250 ราคารวมส่งแล้วนะคะ
ครับ อันนี้ก็ เป็นสีสารคาม
สีสารคามนะคะ
ครับ รอจดชื่อครับสิ้นปี
รอจดชื่อ ตอนนี้มีปล่อยบ้างหรือเปล่าคะสีสารคาม
ยังไม่ได้ปล่อยครับเดี๋ยวรอจดชื่อก่อนเรียบร้อยก่อน
รอจดชื่อก่อนเนาะ
ครับสีสารคาม
ใครอยากได้ก็รอนะคะเดี๋ยวรอทางสวนจดชื่อก่อน
รอครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าสาว
เจ้าสาว
ตัวนี้ป้ายแล้ว
ไปแล้วนะคะ
ครับป้ายแล้วครับตัวนี้น่าจะป้ายน่าจะมีอยู่ต้นหรือสองต้นครับตัวนี้ผมเอา 200เอา300
ค่ะ
300รวมส่งพอ
300 รวมส่งแล้วนะคะ
ครับเดี๋ยวพาไปดูต้นแม่ต้นแม่สวยมาก
ค่ะ
อันนี้เป็นมหาเศรษฐีนะครับ
มหาเศรษฐี
ตัวนี้ป้ายสวยครับป้ายลึกมาก
ชื่อเป็นมงคลมากๆเลย
ครับ มีหน่อด้วยหนึ่งหน่อ
ค่ะ
ตัวนี้ถ้าใครจะแบ่งตั้งแม่ผมเอา800 บาทครับ
800 นะคะได้ลูกไปด้วยนะคะ
ให้ไป 800ครับผมได้ลูกไปด้วย800ครับไม้มีหัว อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์ก็รองอกนะครับ
ต้นแม่พันธุ์นะคะ
ครับอันนี้สาวนครชัยศรีครับ
สาวนครชัยศรี
ครับสาวนครชัยศรี
ขึ้นเขียงแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยครับงอกแล้วรอ
อ๋องอกแล้วนะคะ
โต
รอน้องโต
ครับ น้องโตอยู่
อันนี้เลี้ยงในกระโจมนะคะ
ใช่เลี้ยงในกระโจมครับ อันนี้เศรษฐีริมนาคครับ
เศรษฐีริมนาค
ต้นแม่ผ่าแล้วครับ
ต้นแม่พันธุ์ค่ะ
ผ่าแล้วกำลังงอก อันนี้ก็เป็นลูกไม้
ลูกไม
กาบ
้
ลูกไม้กาบเรียกกาบกระเทยเนาะ
สวยจัง
ครับเป็นไม้ป้ายลูกไม้ป้ายครับ
ค่ะ
โตเร็วครับเลี้ยงในกระโจม ก็เป็น มณีล้อมเพชรแผงครับ
มณีล้อมเพชรนะคะแม่นางมณ
ครับ
ี
สวยครับสวยมาก
แผงยิ่งแผงยิ่งสวย
แผงสวยครับมีติดเหลืองมาด้วยต้นนี้
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น เศรษฐีพันล้าน
เศรษฐีพันล้านหน้าชมพูเนาะ
หน้าชมพูหน้าแดงมันหน้าเหลืองครับต้นนี้
ค่ะ สวยเลยต้นนี้ต้นแม่หรือว่า
ครับ ต้นแม่ครับ
ต้นแม่นะคะ
ครับ ต้นแม่แต่จะมีแบบ แม่เดียวกันมีอยู่ครับน่าจะเหลืออยู่ต้นหนึ่งมั้งครับ
ค่ะ
กำลังแดงอันนี้ก็เป็นต้นแม่เจ้าสาวครับ
เจ้าสาว
ที่มีให้ดูเมื่อกี้นะครับ
ต้นแม่นะคะ
ครับต้นแม่ นี่ก็เป็นบอลกาบเนาะ
บอนกาบ
เสวตกุญชรครับพี่
เสวตกุญชรนะคะ
เขาเรียกอะไรน้องผักกาดครับนี่ทำจำนวนเรียบร้อยสวยครับสวยมาก
สวยสวย ทำจำนวนแล้วค่ะอยากได้รอเด้อ
ครับรอได้เลยครับ
ค่ะ
อันนี้ก็อสงไขย
อสงไขย
อสงไขยต้นนี้ยังมีไม้หน่อสองต้น
ค่ะ
ไม้หน่อสองต้นผมพาไปดูครับ
ตัวนี้สวยมาก
อันนี้เป็นลูกไม้ครับเป็นลูกไม้ด่างแดง
ลูกไม้นะคะ
ลูกไม้ด่างแดงครับรอหน่อรอผ่าอยู่ครับ
สีสันแบบ
แบบมันใบมันๆนะพี่นะโดนแดดใบมันมาก
สวยจริงๆค่ะ ลูกไม้นะคะ
ครับแล้วนี่ก็เป็นลูกไม้ต้นหนึ่ง
ลูกไม้
ตระกูลไก่ครับแต่เป็นไก่ด่าง
ค่ะสวยมาก
เป็นไก่ด่างครับเป็นไก่ด่าง
ตระกูลไก่นะคะ
ครับ อันนี้ มนตามหาสมุทรครับ
มนตามหาสมุทรเป็นไม้ใหม่
ครับไม้ใหม่ไม้ใหม่เลยครับ
ของปีนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ ผ่าทำจำนวนแล้วครับเดี๋ยว
พาแล้ว
มีมาแบ่ง
ค่ะ
ครับผมฝากติดตามด้วยครับ
พาแล้วจ้า
ครับไม้อาจารย์ป้อมครับพี่
ใบ
จดชื่อแล้วแต่ผมต้องไปดูชื่อว่าชื่ออะไรแต่เขาจดแล้วไปหนามากพี่
ดูหนาดูแข็ง
ครับการแข็งมากเลยครับ
มากๆอันนี้มีจำนวนหรือยังคะ
ยังไม่ได้ผ่าเลยครับแต่เป็นไม้จดชื่อแล้วนะครับใครสนใจต้นนี้
ค่ะ มีชื่อแล้วนะคะ
เดี๋ยวผมจะไปหาชื่อก่อนครับเขาจดเรียบร้อยแล้วแต่เขาเพิ่งจดไป
ค่ะ ของอาจารย์ป้อมนะคะ
ครับ เพิ่งจดไป ลูกไม้เมล็ดครับ
ลูกไม้นะคะโอ้โหสวยมาก
เมล็ดก็จะอมเขียวอมเหลืองนะพี่นะ
ค่ะ ใบดูแบบเป็นชั้นเลยนะคะต้นนี้
ครับ ใช่ครับ ใบมัน ไม่ค่อยทิ้งใบด้วยครับ
ค่ะ
เป็นไม้ฝักแรกของสวนเลยที่ผสมเป็น
ลูกไม้เมล็ดฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่ครับ ลูกไม้ของสวน อันนี้เป็นหน่อสงไขครับต้นแม่เมื่อกี้นะที่ผมให้ดูครับ
ค่ะ
อันนี้มีอยู่2หน่อครับก็อยู่ในกระถาง5 ถัง 5.5
มี สองหน่อนะคะ
ต้นนี้ใครสนใจผมเอา550 บาทรวมส่งครับต้นละนะครับ
ราคารวมส่งนะคะต้นละนะคะ
ต้นละครับ
อาสงไขย
สงไขครับ
ต้นหน่อ
ต้นหน่อครับ
มาชมตู้นี้กันนะคะ
มาชมต้นนี้ครับ
มีอะไรบ้างคะตู้นี้
ตัวนี้ก็จะเป็นไม้กระถางสี่นะครับ
ค่ะ
ปล่อย อันนี้ก็เป็นชินะบัญชรครับพี่
ชินบัญชร
ชินะบัญชรตัวนี้ก็เอาไป190สวยมากนะตอนโตกัดสีสวยมากครับ
สวยค่ะเป็นไม้ที่น่าเก็บมากตัวนี้
ใช่ครับแล้วอันนี้ก็ ตะวันชิงภพ
ตะวันชิงภพนะคะ
ครับอันนี้ก็120 บาท
120
120รวมส่งครับ
รวมส่งแล้ว
ครับ 20รวมส่งอันนี้ก็เป็นชายชนน้องชาย
ชายโช
ชน
น
เฉียบจะน่าจะเหลืออีกไม่กี่ต้นนะเพราะเฉียบเก็บตั้งแม่ไว้แล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็ ขอ280 บาทครับ
280 นะคะ
เขาด่างลึกนะพี่เนทพี่นี่เขา
ใช่
เนี่ยด่างลึกครับดูหลอดใหม่แดง
หลอดไหมแดงเลยนะคะ
ครับ 280รวมส่งหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
มาที่สวน อันนี้มีชื่อว่ารักเธอเสมอครับ
รักเธอเสมอ
ชื่อเพราะมาก
ใช่
ใช่ครับต้นนี้มีหน่ออยู่หน่อนึงนะใครสนใจทักมาครับ
ได้หน่อไปด้วย
เดี๋ยวแข็งแรงเดี๋ยวผมแบ่งให้ราคาไม่แพงครับทักมาได้เลย
ค่ะ
รักเธอเสมอ อันนี้ก็เป็นไม้ผ่าณเมืองนนท์ครับ
ณเมืองนนท์
ครับนี่เป็นณเมืองนนท์หมดเลยณเมืองนนท์หมดเลยครับ
ค่ะ
ณเมืองนนท์แต่ชุดนี้เดี๋ยวรอให้น้องเขาโตกว่านี้ให้ด่างสวยกว่านี้ก่อนเดี๋ยวผมมาจะมาแบ่ง
ค่ะ จับจองไว้นะคะ
จับจองไว้ได้เลยครับ
<laughs> เล็งไว้นะคะชอบต้นไหน
เล็งไว้ได้เลยใช่ครับ
มีหลายต้นเลยเลือกแบบ
เลือกได้เลยครับ
ด่างสวยๆไปเลยนะคะใช
ครับเอาสวยๆไปเลยครับไม่ต้อ่งเอาแบบลุ้นไป อันนี้เป็นมณีมรกตครับ
มณีมรกตนะคะ
ต้นนี้ติดด่างเหลือง
ค่ะ
ต้นแม่ต้องขอไปดูพี่พีทแล้วล่ะ
<laughs> ต้นจอมอยู่ที่พีทแล้วนะคะน้องแบ่งให้นะ
ใช่ครับ อันนี้เดี๋ยวก็เหมือนกันมีอยู่ประมาณ
ค่ะ
5-6 ต้นครับเดี๋ยวผมขอทำฟอร์มสัก 4-5 ใบเดี๋ยวผมมาปล่อยแล้วครับ
ไม้อาจารย์ปอนะคะมณีมรกต
ครับอาจารย์ปอครับ
ด่างสวยเลย
ด่างสวยเลยครับต้นนี้ นี่ก็
แม่นางมณีนะคะ
มณีล้อมเพชรแผงครับ
ตัวแผงนะคะ
ตัวแผงสวยนะยิ่งแผงยิ่งสวยครับ
ค่ะ
ต้นนี้ผมแบ่งให้ต้นหนึ่งมณีล้อมเพชรครับต้นนี้อยู่ที่ 2,800 2,800รวมส่งครับ
2,800 นะคะ รวมส่งแล้วตัวแผงนะคะ
ครับ ตัวแผงครับ
มณีล้อมเพชร
ใช่ อันนี้เจ้าปอแก้วครับ
เจ้าปอแก้ว
เจ้าปอแก้วใบกลมกำลังสีกำลังมา
ค่ะ
อันนี้มีอยู่2ต้นครับต้นละผมเอาต้นละ650 บาทรวมส่ง
650รวมส่งจ้า
กระถาง 5.5 นะครับ
ค่ะ
มีแค่2ต้นหมดแล้วหมดเลย
หมดแล้วหมดเลยเด้
ครับ <laughs> ตัวนี้กันต่อครับ
อ มาชมตู้นี้กันต่อนะคะ มีอะไรบ้างคะ
ต้นนี้ก็ ต้นที่ผมชอบต้นนึงกระดูกครับศิลาเพชรครับ
ศิลาเพชรนะคะ
มีกัดสีแล้ว
กัดสีแล้ว
ครับมีจำนวนประมาณสัก 3-4 ต้นครับผมเอาต้นละ250
ค่ะ
บาทครับ
เลี้ยงแดดดีๆนะคะคุณผู้ชมสวยใบใหญ่มาก
หูสวยสวยมากครับ ใบใหญ่มากครับเดี๋ยวผมให้ดูต้นแม่
แล้วก็ ใครไม่มีตู้เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะตัวนี้นะคะ
ใช่ครับเลี้ยงน้องตู้ได้เลย
ศิลาเพชร
ศิลาเพชร
มีไม่เยอะนะคะ
มีไม่เยอะครับมีไม่เยอะครับแล้วก็อันนี้เป็นโพแก้วสวยอีกสวยต้นหนึ่ง
โพแก้วนะคะ
โพแก้วถ้าต้น
ทรงใบไทยเนาะ
ใช่ครับโพแก้ว กระดูกสวย อันนี้อยู่ที่250 บาทเหมือนกันครับ
250ต้นใหญ่มากๆรวมส่งให้แล้วนะคะ
ใหญ่มากครับใหญ่มาก รวมส่งครับที่นี่รวมส่งให้แล้ว ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์
โอ้โหเมื่อก่อนไม่ต้องไปพูดถึงเลยนะทศกัณฐ์นี่สุดๆครับ
<laughs> ปีที่แล้วเนาะช่วงเดือนนี้แหละ
โอ้โหใช่ครับช่วงเดือนนี้แหละครับผม
จำได้ว่าทางช่องก็เริ่มถ่ายช่วงเดือนนี้แหละ
ใช่ ผมซื้อมาต้นแม่เขาเนี่ยซื้อมา
ค่ะ
5-6 พันนะครับ ตอนนี้ก็ผมเอาแค่200รวมส่งครับ
รวมส่งนะคะเริ่มกัดสีแล้ว
กัดสีแล้ว กัดสีแล้วครับมีจำนวนอยู่ครับมีเกือบ10ต้นอยู่
ค่ะทศกัณฐ์นะคะ
ครับ200รวมส่งแล้ว
ใครที่ยังไม่มีนะคะเก็บน้องไปเลี้ยงได้เลยราคาแบบน่ารักมากปีนี้นะคะ
ใช่ต้องเก็บได้เลยครับ ตอนนี้แดงดีขอเก็บทั้งแม่ก่อน
<laughs> ชายชน
ชายชนไม่มีไม่ได้นะ ขุนสวรรค์ครับ
ขุนสวรรค์นะคะ
ขุนสวรรค์นี่ตอนนี้ช็อตแบบ รอบนี้เริ่มโตแล้วเริ่มเห็นสีแล้วสวยมากครับเป็นไม้ใบใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะ
ก็ ต้นนี้ก็ผมเอาที่250 บาทเท่าเดิมครับ
250ราคารวมส่งแล้วเนาะ
ครับต้นใหญ่หน่อยจะใหญ่ใหญ่หน่อยครับสีบุรีรัมย์ครับ
สีบุรีรัมย์นะคะ
สีบุรีรัมย์ต้นนี้ก็120 บาท
120ค่ะ
ครับยังสวยนะครับเป็นไม้ที่ยังสวยอยู่เสมอครับ
สวย น่าเก็บมากตัวนี้
ใช่ครับแล้วก็อันนี้เพชรสุวรรณโชติแบ่งต้นหนึ่งครับ
เพชรสุวรรณโชตินะคะ
ด่างกำลังดีครับด่าง
ค่ะ
เบอร์เปิด ต้นนี้ผมขอ450 บาท หมอตั้งแม่ครับเพชรสุวรรณโชติเป็นไม้ด่างอยู่แล้ว
450 ค่ะ มาด้านนี้กันบ้างนะคะ
ด้านนี้ก็ ต้นแรกก่อนเลย สองฝั่งโขงครับ
สองฝั่งโขง
สองฝั่งโขงก็พอมีอยู่ต้นเอาผมเอาที่190
ค่ะ
บาทรวมส่งครับ
190รวมส่งแล้วนะคะ
ตอนแรกหน้าเขาชมพูนะพี่
ค่ะ
แดดหายไปอาทิตย์แต่บ้านเราอะหน้าซีด
ใช่ค่ะช่วงพายุเข้านะคะ
ใช่ครับหน้าช่วงนั่นแหละ drop เลย
เขากำลังกลับมานะคะ
กำลังกลับมา
ชมพู
<laughs> กำลังกลับมาครับ อันนี้ศิลาหุ้มทอง
ศิลาหุ้มทองค่ะ
ถ้าหน้าเนี้ยผมเอา350ครับ
350นะคะ
ครับ ก็ติดทองอันนี้ติดทองนะครับติดทองแล้ว
ค่ะ ทุกต้นคือรวมส่งให้แล้วนะคะ
รวมส่งครับรวมส่งให้แล้วครับไม่ต้องบวกเพิ่ม แล้วก็ต้นนี้จะใหญ่หน่อย สวยนะ
ต้นใหญ่มาก
สวยครับผมว่าสวย
ตั้งแม่ได้เลยนะคะ
ตั้งมาได้เลยครับผมเอาที่400ครับต้นนี้
400นะคะ
ก็ทักมาได้ครับจะมี400 350ครับ
ตามแบบไซส์
ตามไซส์ครับชาบตามหน้าไม้เลย
ตามหน้าเลยนะคะ คุณผู้ชมได้ไปขึ้น6ขึ้น8ขึ้น10ได้เลย
ได้เลยครับตั้งแม่ได้เลย
ค่ะ
อันนี้ก็มัคควานรังสรรค์ครับ
มัคควาน
ก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมนะผมว่า
ใช่ค่ะ
120 บาทครับ
120ต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ
ใช่ต้นใหญ่มากๆครับ
รวมส่งแล้วจ้า
ครับอันนี้เป็นไม้โบราณอะ ผมไม่ทราบชื่อครับ
ใบแบบผิวสวยมาก
ผิวสวยมากเลยครับไม้โบราณไม่ทราบชื่อนะ ต้นนี้ผมขอที่ ไม่ทราบชื่อผมเอาขอ200 บาทพอครับ
200นะคะ
ครับ 200 บาทครับผิวมากใบผิวสวยมากครับดูดิครับดูขอบใบแบบ
น่าเก็บมากเขาสวยมากๆเลย
เนี่ยครับมีจำนวนอยู่แค่นี้แหละครับ
ค่ะ
200 บาท
200รวมส่งแล้วจ้า
ไม่ทราบชื่อ นี่ก็ต้นแม่ศิลาเพชรครับ
ต้นแม่ของศิลาเพชรนะคะ
เพชรครับ ใบใหญ่มากใบหนาแข็งแรงครับนอกตู้สบายครับ
ใบใหญ่จริงๆอันนี้ก็เลี้ยงนอกตู้เนาะ
นอกตู้ครับนี่กำลังจะผ่าอีกรอบหนึ่ง
ผ่าแล้วผ่าอีกนะคะ
ผ่าแล้วผ่าอีกครับ
ไม่ต้องรอนานนะคะผ่าถึงเวลาผ่าผ่าเลย
<laughs> สวยมากครับชอบดู การเกือบเท่านิ้วก้อยเลยครับใหญ่มาก
ค่ะต้นใหญ่สวยมากมาค่ะมาต่อตู้นี้กันนะคะ
มาต่อตู้นี้ครับ ตู้นี้ก็เป็นมงกุฎเพชรครับ
มงกุฎเพชรนะคะ
เนี่ยถ้าน้องโดนแดดจะประมาณนี้ครับมงกุฎเพชร
สวยค่ะ
สวยมากครับมงกุฎเพชรหวานนะสวยมาก
สีเขาหวานมาก
และราคาโอเคเลยครับราคาดี
ค่ะ
ก็ผมจัดโปรให้ครับ มงกุฎเพชรกับมนต์สวรรค์เนี่ยคู่นี้ผมเอา220 บาทรวมส่ง
220รวมส่งแล้วนะคะ
รวมส่งแล้วครับ
ได้ไป 2ต้นเลย
รวมส่งได้เลยครับผม
มนต์สวรรค์แล้วก็มงกุฎเพชรนะคะ
ครับใครมาก็จะได้ต้นใหญ่ๆไปก่อนนะครับ
ค่ะ
นี่
ใครโทรมาก่อนจะได้ต้นสวยต้นใหญ่ไปก่อนนะคะกอเกตนะคะ
ได้ก่อน ครับผม โอเคด่างน้อยต้นนี้ครับ
ดังน้อยๆ
ด่างน้อยๆครับแต่ด่างแล้ว
ค่ะ
ต้นนี้ผมเอา250 บาทครับ
250นะคะ
รวมส่งแล้วครับ
ราคารวมส่ง
รวมส่งให้เลย รวมส่งให้เลยครับแล้วก็เป็นลูกไม้เปิด
สวยจังเลยตัวนี้
ลูกไม้เปิดนะครับต้นนี้ลูกไม้เปิดต้นนี้ผมเอาแค่190
ค่ะ
บาท มี3 กระถางครับ
190 ค่ะ มีไม่เยอะนะคะ
ครับมีแค่3กระถางครับแล้วเป็นไม้จันป้อมครับ
ไม้ของสวนป้อมแก้วนะคะ
ครับต้นป้อมแก้วครับเป็นลูกไม้
สีหวานๆเลยเจ้าสาว
เจ้าสาวครับนี่ป้ายแล้วนะ แต่จะป้ายน้อยหนึ่งหน่อยหนึ่งความจริงเขาเรียกว่าป้ายเยอะนะแบบนี้
ค่ะ
<laughs> เต็มใบหมดเลย ตอนนี้ผมเอา200 บาทพอ
200ค่ะ
ครับ200พอครับ แคปรูปมาครับ อันนี้เป็นเจ้าเงาะนะครับ
เจ้าง้อนะคะ
ครับชุดรอบนี้มีแล้วแต่ยังน้องยังเล็กอยู่ครับ
ค่ะ
ใครอยากเอฟมาทักมาได้เลยครับ ทักมาผมได้เลยครับ
คุณลักษณะพิเศษคือหูแน่นมาก
คือหูแน่นมากครับต้องไปดูคลิปก่อนๆนะครับจะเห็นเลย
ขนาดแบบใบเล็กๆใบเดียวยัง่มีหูนะคะ
ใช มีหูหมดแล้วครับใบเดียวก็มีหูถ้าใคร อยากได้นะครับทักมาผมเอาแค่280 บาทรวมส่งครับ
รีบทักเลย
ส่งน้อง2ใบครับส่ง2ใบส่งได้ครับ
ค่ะ มาต่อตู้นี้กันนะคะ
ต่อตัวนี้ครับ อันนี้ก็อยากให้เอาไปเล่นอีกต้นหนึ่งครับ ลูกไม้กาบ
ลูกไม้นะคะ
ลูกไม้มีกาบมีแข้งครับ
ชอบสีของเขา
ครับ
สวยมาก
คือแบบสวยมากครับต้นนี้ผมขอที่300 บาทครับ
300 นะคะ
ครับมีต้นเดียวครับต้นเดียวเลยลูกไม้ต้นนี้มีต้นเดียว
รีบเลยใครจะได้เป็นเจ้าของน้องนะคะ
ครับ มีแค่ต้นเดียว ใช่ครับ มีแค่1ต้น
300 รวมส่งแล
ค้รับรวมส่งแล้วอันนี้ก็เป็น
ว
คุณหญิงครับ
คุณหญิงนะคะ
คุณหญิงก็150 บาทรวมส่งครับต้นใหญ่ๆเลย
150 รวมส่งนะคะ
ครับ ก็ผ่าจากแม่เดียวกันนั่นแหละครับ
ค่ะ
คุณหญิงอันนี้ก็เป็น ลูกไม้กาบใบถ้วยครับ
ลูกไม้กาบใบถ้วยนะคะ
ครับลูกไม้กาบใบถ้วยใช่ครับดูดิสวยมาก
น่าเก็บมากเลยเนาะ สวย
ก็ต้นนี้ก็จะมีจำนวนอยู่4ต้น5 ต้นครับต้นนี้ผมเอา150
ค่ะ
บาท
150 เก็บเลยค่ะคุณผู้ชมน่าสะสมมากสวยมาก
เก็บเลยครับต้นนี้สวยมากครับ
ตัวนี้ยิ่งสวยเลย
นี่ลูกไม้กาบ ถ้าแคปรูปส่งมาหาผมครับว่ากาบต้นไหนนะต้นนี้ผมขอ250
ค่ะ
บาทครับพี่
2ต้นใช่ไหมคะ
2ต้นครับ
โอ้ได้ไป 2 ต้นเลย
2 ต้น
มีต้นเดียวใช่ไหม
มีต้นเดียวครับต้นนี้มีต้นเดียว
รีบแคปค่ะ
มีกระถางเดียวในหนึ่งเนี่ยแหละ
ค่ะ
<laughs> โอเคครับ
แคปเลยค่ะ 3 2 1
เลย ครับ นี่ก็เป็นลูกไม้กาบอีกครับ
<laughs> ลูกไม้นะคะ
ลูกไม้กาบชมพูนะครับกำลังจะกัดชมพูครับ
สวยมากต้นนี้
ต้นนี้น่าจะมีเหลือต้นเดียวแล้วครับ
มีต้นเดียวอีกแล้วนะคะ
ครับ 120 บาทครับต้นนี้
รีบแคปเลย แคปเลย
ครับ
3 2 1 แคปค่ะ
120 บาทครับ120
120 นมส่ง
120รวมส่งครับแล้วก็อันนี้ที่ดาแม่กอง
ที่ดาแม่กองนะคะ
ครับอันนี้ก็120 บาทรวมส่งครับ
120 รวมส่งแล
รวมส่งแล้ว
้ว
อันนี้เป็นเพชรเจ็ดสีครับ
เพชรเจ็ดสี
ด่างน้อยครับ
ด่างชิ้นด่างน้อย
ด่างน้อยด่างน้อยครับถ้าด่างน้อยอย่างเงี้ยผมขอ150รวมส่งให้หมดทุกต้นครับต้น
ราคารวมส่งนะคะ
ถ้าไม่ด่างก็ไม่ได้ปล่อยนะครับ
ค่ะ
แต่ไม่ด่างก็สวยครับเพชรสีหน้าก็ดุ
ใช่หน้าดุหน้าเข้มนะคะ
หน้าเข้มครับเข้มมาก กัดสีเมื่อไหร่สวยเลยครับ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ครับลูกไม้ส่วนลูกไม้กาบครับ
ลูกไม้นะคะ ของทางสวนเองนะคะ
ใช่ครับลูกไม้กาบด่าง
ใบดูแข็งจัง
ครับแข็งมากหนามากครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ดอกมาแล้วรอผสมดอก ลูกไม้ที่สวน
ลูกไม้ของทางสวนนะคะ
เป็นไม้กาบ
บอนกาบจ้า
อันนี้ก็เป็นลูกไม้คัดอีกชุดหนึ่งครับ
ค่ะ ตู้ลูกไม้นะคะ
ลูกไม้คัด อันนี้จะเป็นลูกธาตุบางแก้วครับ
ลูกทาดบางแก้วนะคะ ใบกลมนะคะ
ลูกธาตุบางแก้วครับใบกลมแล้วก็มีเม็ดชมพูจมๆนิดนึงครับ
ค่ะ
ลูกธาตุบางแก้ว นี่ก็ลูกธาตุบางแก้ว
ลูกทาสนะคะ ความได้ลุ้นเนาะเล่นลูกไม้นะคะ
ครับ
เขาจะให้หน้าตาแบบ
ได้ลุ้นครับหน้าไม่ซ้ำครับนี่คือเนี่ยไม้ฝักเดียวกันหมดเลย
ไม่ซ้ำกันค่ะ ไม้ฝักเดียว
เนี่ยที่ผมคัดไว้ก็คือ
แต่ว่าหน้าตาคนละแบบเลยนะคะ
ครับ จะฝัก
อันนี้คัดเพื่อจะ
คัดทับทำฟอร์มพัฒนาต่อครับ
พัฒนา
อันนี้จะ นี่ลูกทาสเหมือนกัน
ค่ะ ลูกทาสนะคะ
ลูกทาสผสมกับลูกไม้ นี่เป็นไม้ใบนี่ ครับมีใบกลมมีใบไทยมีใบยาวครับ
ค่ะ หลากหลายเลยนะคะ
หลากหลายครับลูกไม้ ก็ต้นนี้ นี่เป็นลูกสีคุณปื้ม
สีคุณปื้มนะคะ
เป็นลูกนะครับเป็นลูกของสีคุณปื้มนะเป็นลูกไม้เมล็ด
ค่ะ ลูกไม้เมล็ด เขาก็ออกคล้ายๆ
เหมือนครับ
ลักษณะใบเหมือนแม่เขาเลยนะคะ
สีคุณปื้มจะเป็นไม้ที่ชัดมากครับให้ลูกชัดทางใบชัดมากทางเดียวกันเลย นี่ก็ใช่ครับ
ค่ะ
นี่เป็นลูกไม้คาร์ด
มาด้านนี้กันต่อนะคะ
ด้านนี้กันต่อ อันนี้มีชื่อว่าทองพันช่างครับ
ทองพันช่าง
ทองพันช่าง
ลิ้นกับพันกันแล้วพี่น้อง
สวยนะ
<laughs> สวยค่ะ
สวยมากทองพันช่างก็มีจำนวนเยอะอยู่ครับ ถ้ากัดสีอย่างเงี้ยผมขอ180ถ้ายังไม่กัดผมเอา150
ค่ะ
บาทครับ
แรกๆเขาก็จะเขียวก่อนนะคะแล้วเขาก็จะกัดสีนะคะ
จะเขียวก่อนครับแต่เขาเป็นไม้ที่กัดสีแต่กัดสีเร็วพี่ดูแป๊บเดียวกัดสีแล้ว
สวยมาก สีแบบแสบตาเลยนะคะทองพันช่าง
แสบตาเลยครับ ทองพันช่างครับ ชื่อดีนะอันนี้เป็นลูกไม้สาย dark ครับ
ลูกไม้นะคะ
ครับสาย dark
สาย dark
ครับต้นนี้อยู่ที่200 บาทครับ
200 บาทค่ะ
ใครชอบดำๆเข้มๆต้นนี้เลยครับ
แนะนำเลย
แนะ นำเลยครับต้นนี้
มาต่อตู้นี้กันค่ะ
นี้ ลูกไม้อีกหนึ่งต้นครับ
โอ้โห ลูกไม้เหรอเนี่ย
พี่ว่าเหมือนอะไรผมว่าเหมือนไอ้
ศิลาเพชรหน้าแดง
ศิลาเพชรนะเหมือนนะเหมือนเลยแหละ
เหมือนมาก
ครับแต่เป็นลูกไม้
ที่แรกพี่ก็นึกว่าเป็นศิลาเพชร
ครับไม่ใช่เป็นลูกไม้
ลูกไม้นะคะ
ครับต้นนี้สวยมากต้นนี้รอดอก
สวยจริงๆค่ะ
พัฒนาอีกครับไม้ดำ
ค่ะ ลูกไม้นะคะ
ครับ
หน้าคือดุมาก สวยมาก
มาก อันนี้ก็รวยล้นฟ้า
ล้นฟ้านะคะ
รวยล้นฟ้าสวยนะพี่เนาะ
สวยค่ะ
นี่ก็ไปซิลสวนพี่
ชื่อเป็นมงคลนะคะ
ใช่ เป็นมงคลมากดูใบครับสวยมาก
สวยค่ะ
แต่ก็ว่ามีจีนเยอะเลยแต่ผมว่าอย่างเงี้ยสวย
ค่ะ
แต่ถ่ายยาจีนก็สวยครับบอลเหมือนกัน
ทรงใบสวย ค่ะ
อันนี้ทองเนื้อนวลครับ
ทองเนื้อนวลนะคะ
เป็นไม้รังแก่นนคร
ลังบอล
รังบอลแก่นนคร
แก่นนครนะคะ
ใช่สวยพี่ดูดิ
โตไวจัง
พี่โตยัง
พี่ยังไม่ได้ย้ายออกจากกระถางสีเลย
ผมใส่ถัง9แล้ว
โอ้โห
ครับนี่ใกล้ทำได้จำนวนได้แล้วพี่ไม้เหลือง
พอดีตู้พี่มันแน่นไง พี่ก็เลยยังไม่ได้ย้าย
เป็นไม้เหลืองที่โตเร็วนะ
น่าเก็บเนาะตัวนี้
ครับน่าเก็บมาก โตเร็วมากครับอันนี้ก็ เศรษฐีเมืองชน
เศรษฐีเมืองชน
ไม้เหลืองครับผมชอบอีกต้นหนึ่ง
สวยค่ะ ชอบที่ว่าเขากัดสีจาก
ใช่ครับ
ข้างในออกมาอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับอันนี้ก็เหลือต้นเดียวแล้วตั้งแม่รอก่อน
เศรษฐีเมืองชนสวยมาก
น่าจะมีหัวแล้วแต่รอก่อนนะครับ
ค่ะ
รอบที่แล้วอาจจะไม่ค่อยสวยแต่รอบนี้สวยมากครับ
หวานจังเลย
ผ่าหมอกครับ
ผ่าหมอกนะคะ
ใช่ผ่าหมอกครับต้นโตแล้ว ตอนนี้เหลืออยู่3ต้นครับหมดแล้วหมดเลยครับ 1 2 3 แค่นี้หมดเลยครับ
เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ
นี่ก็ของขวัญเป็นไม้ที่ผมชอบอีกต้นหนึ่งฟอร์มเตี้ย
ของขวัญนะคะ
อันนี้ผมแบ่งให้ต้นหนึ่งครับ เอาไป190 บาทรวมส่งครับ
190รวมส่งจ้าของขวัญนะคะ
ครับ ของขวัญ โตๆแล้ว อันนี้ก็เป็นดาวเหนือ
ดาวเหนือ
ดาวเหนือครับเม็ดเขาจะเยอะกว่ามนต์สวรรค์ครับ
ค่ะ มีความคล้ายกันนะคะ
มีความคล้ายครับตัวนี้ก็150 บาทรวมส่งครับ
150 รวมส่งค่ะ
มีอยู่ 2 ต้น 3ต้นครับ นี่เป็น เพชรสุวรรณโชติด่างเทพครับ
เพชรสุวรรณโชตินะคะ
ด่างวากิวเลยครับต้นนี้ด่างสวยๆเลยใบใหม่ล่าสุด
ด่างสวยเลย
ต้นนี้ถ้าใครอยากได้ผมขอ550 บาทแค่นั้นครับ
เขาจะเป็นไม้ที่แบบใบมันวาว
บะบันวาวแล้วแข็งมากครับก้านแข็งมาก
ใช่ ใบมันวาวมากๆ สวยมาก
สวยสวยมาก
ค่ะ เศรษฐีพันล้านเนาะ
เศรษฐีเป็นร้านหน้าแดงครับแม่เดียวกับต้นที่โชว์นั่นแหละครับ
หน้าแดง ต้นที่เราได้โชว์ต้นคลิปนะคะ
ใช่ครับต้นนั้นใส่กระถางใหญ่ก็เลยโตเร็วหน่อยต้นนี้ผมเอาที่250 บาทพอครับ
250
แต่เขาก็เหมือนจะแดงนะเนี่ยครับสะดือเขาเหมือนแดงแล้ว
ค่ะ ราคารวมส่งให้แล้วนะคะ
ครับ มาตัวนี้
มาต่อกันค่ะ
อันนี้เป็นลูกไม้ด่างนะ
ลูกไม้ด่าง
ครับเป็นลูกไม้ด่าง คือผมเป็นเนี่ยเป็นลูกไม้แต่ลูกไม้เนี่ยไม่ใช่ไม้เม็ดนะเป็นไม้ผ่าครับ
ค่ะ ไม้ผ่านะคะ
ไม้ผ่าไม้ด่างเขาจะเหมือนเพชรสุวรรณโชติแต่ไม่ใช่ครับใบเขาไม่ใช่
คลายมาก
ขายอันนี้ผมเอาตัวละ250 บาท
250 นะคะ
เขาติดด่างขาวด่างเหลือง ลูกไม้ครับ
ลูกไม้ค่ะ
ไม้มาลูกไม้อันนี้ก็เป็น พระนางแสงจันทร์ครับ
พระนางแสงจันทร์
ถ้าแดดดีๆเขาจะชมพูอ่อนๆเขาจะไม่ชมพูเยอะนะครับชมพูอ่อนเป็นไม้เก่าพระนางแสงจันทร์
ค่ะ
ต้นนี้120 บาทรวมส่งครับ
120 รวมส่งนะคะ
120 บาทรวมส่ง อันนี้เป็นลูกไม้กาบกัดสีครับ
ลูกไม้กาบนะคะ
ครับเดี๋ยวผมพาไปดูแม่ กัดสีสวยมากจะคิดแรกกับที่ผมบอกครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูแม่ต้นนี้อยู่ที่310
ค่ะ
บาทครับ
350เนาะ
ครับเด็กๆเขาก็เขียวหน่อย
ค่ะ
เดี๋ยวพอเขากัดสีปุ๊บก็สวยเลยครับต้นนี้สวยมาก
ค่ะ
อันนี้ เทพฟิลินทา
เทพศิรินทาใช่ไหมคะ
ครับดูกระดูกสวยมาก
สวยมากๆเลย
เลี้ยงแดดยิ่งแดดยิ่งสวยครับ
โอ้โหสวยมากจริงๆ
ครับตอนนี้มีลูกแบ่งนะครับลูกอยู่ที่250 บาทครับ
250นะคะ
ครับ250 บาทเดี๋ยวผมพาไปชม
ราคารวมส่ง
ครับเดี๋ยวพาไปดู อันนี้ก็เป็นต้นแม่เทพฟิลินทาอีกต้นหนึ่งเนี่ยเลี้ยงแดดดีครับ
โอ้โห
ดูกดำคือเขาจะชัดมากครับกระดูกแบบนูนขึ้นมาเลย
สีคือสวยมากนะคะ
ครับ นี่สวยมากครับ
เลี้ยงแดดดีๆนะคะ
ใช่อันนี้ผมจะพาให้ดูต้นลูก นี่ครับต้นลูก กติแล้ว
นี่เลยค่ะต้นลูกของเขานะคะ
นี่ครับ นี่ครับ ไซส์นี้เลยครับ250 บาทครับ
250รวมส่ง
ใครที่ชอบไม้แบบกระดูกนะครับได้เลยตัวนี้สวยมาก
คือน่าเก็บจริงๆนะคะต้นนี้นะคะสวยจริง
สวยครับ
ๆมีเยอะไหมคะ
มีจำนวนไม่เยอะครับ2 หรือ 3 ต้นนี่นะครับไม้
มีไม่เยอะด้วยรีบเลย
ครับ อันนี้ก็เป็นต้นแม่ขุนสวรรค์ครับ
ต้นแม่ขุนสวรรค์นะคะ
ครับอันนี้เขาเพิ่งฟื้นครับ <laughs> ใบเขาใหญ่มากครับถ้าไปดูจะมีคลิปหนึ่งเนี่ยที่ผมเคยลงนะครับใหญ่มาก
ค่ะ น่าจะ EP แรกๆเลย
ใช่ครับ EP แรกเลยครับขุนสวรรค์ต้นใบใหญ่มากครับไม้ก็สวย นี่ไงครับลูกต้นแม่ลูกไม้กาบเมื่อกี้
เมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่ผมบอก
โอ้น่าเก็บมากเลย
ครับดู
สีคือสวยมาก
ใช่ครับ นี่ก็เพิ่งฟื้นครับความจริงเขาเป็นไม้ที่เขาเรียกอะไรแข้งกาบใหญ่มากครับกาบใหญ่มากๆเลย
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เป็นจอมแล้วใช่ไหมคะ
เป็นจอมครับเพิ่งฟื้นครับเนี่ยเขาโตเขาจะกัดสีเงี้ยครับ
สวยจริงๆค่ะต้นนี้นะคะ
สวยครับ สวยมาก
ยิ่งใบนี้นะคะ
โหสวยมากเหมือนฮกหลงนะ
โอ้โห สีเขาแบบ
เหมือนหลงมีกาบแต่ไม่ใช่ครับเป็นลูกไม้
สวยจริงๆนะคะลูกไม้นะคะ
ลูกไม้ครับ ปราสาททองครับ
ปราสาททองจ้า
ปราสาททองเป็นชิ้นผ่านะครับต้นนี้150 บาทครับ
150
เป็นไม้ที่มาประกวด ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนครับ
ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ
ครับก็มีอยู่ประมาณ5-6 ต้นนะครับ อันนี้มี2 ต้นในหนึ่งกระถาง อันนี้120 บาทรวมส่งครับ
120รวมส่งจ้า
รวมส่งแล้วครับรวมส่งให้เรียบร้อย
มาตู้นี้กันต่อนะคะ
มาตัวนี้ นี่ก็จะเป็นไม้ อันนี้จะเป็นท่าบางแก้วครับ
ธาตุบางแก้วนะคะ
ครับตอนนี้มีเม็ดแล้วเม็ดมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ท่าบางแก้วน่าจะมีอยู่3 ต้นครับอันนี้ผมเอา250 บาทรวมส่งครับ
250นะคะ
ครับรวมส่งครับ
ราคารวมส่งแล้วนะคะ
ครับ
ไซส์เล็กนะคะ
น้อยไซส์เล็กนะครับไซส์เล็กนะครับขายตามไซส์อันนี้เป็นไม้ที่ผมทำย่ายตวงเลยครับ ชื่อว่าศรีธนนชัยครับ
ศรีธนนชัยนะคะ
ศรีธนนชัยครับเป็นไม้หายากนะครับไม้หายาก
พี่เพิ่งเคยเห็น
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นไม้หายากแล้วเป็นตอนนี้ผมผ่าอยู่เกือบ2 ปีเพิ่งจะงอกนะครับ
โอ้โห
ผม
ทำยากเลยเนาะ
ใช่ครับทำยากมากแล้วก็มีอยู่ไม่กี่ต้นเอง ผมมีไม่อยู่กี่เตียง
น้องมีหูเยอะมาก
มีหูครับ ศรีธนนชัยถ้ามีใครเห็นต้องมีหูนะครับต้องมีหูเท่านั้นถึงจะแท้นะครับถ้าไม่มีหูไม่แท้เนี่ยเขาจะกัดสีอย่างนี้แหละครับ
ค่ะ
อันนี้ผมมีแบ่งให้ต้นหนึ่ง
มีแค่ต้นเดียวนะคะ
ครับไม่ใช่ต้นนี้นะอีกต้นหนึ่งทักมาได้ครับถ้าอยากใครอยากได้ไม้เก่าไปดูนะ
ค่ะ ค่ะทักมาเลยเด้อ
ครับราคาไม่แพงครับ 500-600
ศรีธนนชัยนะคะ
ครับทำยากมากพี่ผ่าอยู่ปีกว่าเพิ่งจะได้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นไม้ที่พอปล่อยได้นะครับ
ค่ะ
เทวกรรมลังรักครับ
เทวกรรมลังรักนะคะ
ครับ ต้นใหญ่นี่นะโอ้โหดูสีเหลืองสวยมากครับ
ไม้ที่ติดเหลืองนี่เก็บเลยค่ะสวยจริงค่ะ
ครับ ใช่ครับ ต้นนี้ผมเอา850รวมส่งครับ
850นะคะ
ต้นใหญ่นะครับ
ค่ะ
850รวมส่ง ต้นนี้ผมขอ650รวมส่งสวยเหมือนกันนะครับแต่เขาจะเล็กกว่าเฉยๆ
สวยค่ะไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะคะ
ครับ 650กับ850ครับ
ซื้อคู่ไปเลยค่ะ
ใช่ครับ <laughs> ซื้อคู่ได้เลย
<laughs> สวยมากเทวกรรมลังรักนะคะ
เทวกรรมลังรักครับครับตัวนี้เป็นลูกไม้
ค่ะ
ใบผิวมากเลยครับ
ตัวนี้ตั้งแม่ใช่ไหมคะ
ต้นตั้งแม่ครับ
ตั้งแม่นะคะ
ตั้งแม่ แสงแดงใบมันมากครับ
สร้อยแสงแดงนะคะ
สร้อยแสงแดงน่าจะมีอยู่ครับจำนวน
ยังพอมีอยู่นะคะ
ยังพอมีครับทักมาได้เลยครับ ไม่แพง อันนี้ก็ ตัวนี้สวยนะอันนี้ธัญมณีครับ
ธัญมณีนะคะ
ธัญมณีครับต้นนี้มีลูกแบ่งอยู่ครับ มีลูกแบ่งอยู่
ยังมีลูกแบ่งนะคะธัญมณีนะคะ
ยังมีลูกแบ่งอยู่ครับธัญมณีครับ ต้นละ150 บาทครับ
150ค่ะ
ทักมาได้เลยครับ เขาเรียกอะไรทำฟอร์มกอเลยครับ
จับรวมกอนะคะ
จอบรวมกอ มาควานรังสรรค์
มัคควานจ้า
รวมกอนี่นะเกือบ15 ต้นนะครับ
ค่ะ
ก็หวาน แล้วก็อันนี้ก็เกาะเกร็ด
กอเกตนะคะ
ครับนี่เกาะเกร็ดต้นแม่เกาะเกร็ดนะครับ
ผ่าแล้วผ่าอีกใช่ไหม <laughs> ค่ะ
พาแล้วพาอีกครับช้ำแล้วช้ำอีก
น้องบอกร้องขอชีวิตแล้วนะคะตอนนี้
<laughs> ครับ ร้องขอชีวิตครับมีครับมีจำนวนอยู่นะครับ
กอเกต ยังมีจำนวนค่ะ
ครับ นี่ก็เป็นเศรษฐีสุพรรณครับ
เศรษฐีสุพรรณนะคะ
เลี้ยงแดดหน่อยครับเดี๋ยวสวยเลย
แดดดีๆจะชมพูหวานมากนะคะตัวนี้
ใช่ครับ อันนี้ก็ไม่ได้เคยได้ย้ายทีกี่หลายคลิปแล้วก็อยู่ใต้หลังคาเหมือนเดิม
ค่ะ
อันนี้ก็100 บาทครับ
100นะคะรวมส่งแล้วนะคะ
รวมส่งเลยครับ 100รวมส่งครับ 100 บาทรวมส่ง
เศรษฐีสุพรรณ
เศรษฐีสุพรรณครับ
น้องเฉียบมีบริการจัดส่งออนไลน์นะคะ
ครับมีครับ
ให้ฝากช่องทางการติดต่อไว้หน่อยนะคะ
ถ้าเป็น เบอร์ก็061ครับ293 4867ครับ แล้วก็เพจก็เป็น ศุภโชค บอนสีครับ โทรก็ได้ครับแล้วก็ติดต่อทางเพจก็ได้ครับ
ค่ะ
เฟซก็เฉียบคนเดิมไมตี้ครับ
ถ้าทักมาแล้วไม่ตอบโทรเลยเด้อ
โทรเลยครับเน้นโทรดีกว่าครับ
<laughs> โทรเลยเพราะบางที
ครับบางทีไลน์ทักมาปุ๊บ
ค่ะ
บางทีถ้าเราไม่รับเพื่อนอ่ะมันจะไม่เด้งขึ้นมาครับ
จะไม่เด้งนะคะ
โทรมาก่อนได้เลยครับ
ท่านไหนสะดวกเข้ามาชมที่สวนก็พิกัดอยู่ที่บ้านโพมีตำบลนาสีนวลอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามแต่ว่าต้องโทรสอบถาม
ครับ ครับ วิชัย ครับผม โทรก่อนว่าอยู่ไหม
เส้นทางกับน้องเฉียบก่อนนะคะเพราะว่าช่วงนี้สารคามน้ำท่วมนะคะ
เส้นทาง ครับ ใช่น้ำท่วมครับ
น้ำท่วมค่อนข้างหนักเลยนะคะ
ท่วมเยอะมาก ครับ
วันนี้ทางช่องขอขอบพระคุณน้องเฉียบมากๆเลยนะคะไว้เดี๋ยวเจอกันใน
ครับ
EP ต่อไปนะคะ
EP ต่อไปนะครับ
ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ